ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฝ่ายกิจการนักศึกษา ขออวยพรให้เพื่อนร่วมงานชาวมทสทุกท่าน และนักศึกษาที่รักยิ่งทุกคน มีความสุขกายสุขใจ สมหวังในทุกสิ่งที่ต้องการ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ พวกเราชาวองค์การบริหารองค์การนักศึกษา ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขมากๆ ขอให้สำเร็จทั้งด้านการเรียน ความรัก แล้วก็เรื่องการงานนะคะ
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึง ส่วนสารบัญและนิติการไม่มีของขวัญอื่นใดมอบให้ผู้บริหาร คณาจารย์ พี่ๆ น้องๆ ตลอดจนเพื่อนร่วมงาน จึงขอมอบบทกลอนเป็นของขวัญปีใหม่ดังนี้ สวัสดีปีเก่าบรรเทาทุกข์ ต้อนรับสุขปีใหม่ใจหรรษา ปีเก่าสิ้นลืมทุกข์สุขก็มา ทุกทิวามีแต่สุขไร้ทุกภัย สวัสดีปีใหม่ใจสดชื่น จงเริงรื่นไร้ทุกข์เป็นสุขี คิดสิ่งใดได้สมอุดมดี ลาภผลมีปรากฏยิ่งยศเทิน สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ สมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง คลายจากความทุกโศก ประสบแต่สิ่งที่ดีๆ มีชีวิตที่มั่นคง และมั่งคั่ง ยั่งยืนนานตลอดไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นี้จงสุขีมีสุขสันต์
ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธสุขเหลือหลาย
พฤหัสศุกร์เสาร์ไม่เศร้าใจ
แสนสบายวันอาทิตย์จิตพาเพลิน
ปีใหม่นี้คิดสิ่งใดให้สมหวัง
ร่ำรวยดังเราเรียกว่าเศรษฐี
ขอโรคภัยอันตรายอย่าได้มี
จงสุขี
โชคดีทั้งปีเอ่ยพวกเราชาวศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้คณะผู้บริหารคณาจารย์พนักงานและนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจงมีความสุขตลอดปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในโอกาสที่ สามร้อยหกสิบห้า วัน ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำลังจะผ่านไป และเป็นโอกาสที่อีก สามร้อยหกสิบหก วัน ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำลังจะก้าวย่างเข้ามา กระผมขออวยพรให้พี่น้องชาวมทสทุกท่านทุกคน จงมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และปฏิบัติภารกิจ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีและดียิ่งขึ้นไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดคุ้มครอง สาธุ ขอให้เอกองค์อัลเลาะห์ได้โปรดคุ้มครอง สลมัดล้อมมัด ขอพระเจ้าได้โปรดอำนวยพร เพื่อคุ้มครอง ชาวมทสทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ